เทรนด์สุขภาพแนวใหม่กำลังมาแรงค่ะ หลายคนหันมาใส่ใจและดูแลในเรื่องสุขภาพมากขึ้น ทุกคนรู้ค่ะว่าน้ำตาลหรือน้ำตาลไซรัปที่ใส่ในกาแฟทั่วๆไป ก่อให้เกิดโรคอ้วน โรคอ้วนลงพุง และก่อให้เกิดการอักเสบของร่างกาย และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ น้ำตาลนะคะยังเป็นสาเหตุของการแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ ครีมเทียมที่ใส่เข้าไปในกาแฟบางยี่ห้อนะคะ ก็ก่อให้เกิดทรานส์แฟตและก่อให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดด้วยค่ะ หลายคนจึงหันมานิยมกาแฟดำเพื่อดูแลในเรื่องของสุขภาพ วันนี้นิ่มก็เลยมีกาแฟดำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือ Nutrinal Coffee Americano ค่ะ Nutrinal Coffee Americano นะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ แบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ เมล็ดกาแฟมาจากเทือกเขาโบโลเวนนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งนะคะในการคัดสรรเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดแหล่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ในกาแฟอเมริกาโน่ของเรานะคะ ยังมีสมุนไพรอีกหลายตัวเลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงในเรื่องของสุขภาพ ส่วนประกอบตัวแรกนะคะ ที่อยู่ในอเมริกาโน่นะคะ เป็นการผสมประสานระหว่างสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีน นั่นก็คือตัวสมอไทย และตัวปัญจขันธ์หรือเจียวกูหลานค่ะ สารทั้งสองตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นอะแดปโตเจนนะคะ ปรับสมดุลนะคะ balance ระหว่างอารมณ์และสารเคมีในสมองค่ะทำให้เรารู้สึกตื่นตัวนะคะ สดชื่น แม้จะทำงานหนักค่ะทำให้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพในการ บำรุงสมองได้มากขึ้นค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ แอลกลูตามีน และ แอลลิวซีน ค่ะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันการขาดวิตามิน บี ค่ะ ช่วยลดการทำลายกล้ามเนื้อค่ะ และช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายด้วยค่ะ สารประกอบต่อมาก็คือสารสกัดจากทับทิมและส้มสีเลือดค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ จะลดการสูญเสียน้ำให้กับผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ คือสารสกัดจากโรสแมรี่ค่ะ ช่วยส่งเสริมนะคะ ระบบทางเดินหายใจค่ะ ช่วยลดอาการเหนื่อยล้านะคะ และช่วยทำให้ผ่อนคลายด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวสุดท้ายค่ะ สารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันค่ะ และช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ จากส่วนประกอบนะคะ ในกาแฟอเมริกาโน่ที่นิ่มได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะทำให้คนที่ดื่มกาแฟอเมริกาโน่นะคะ ได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะทำให้นะคะร่างกายตื่นตัวนะคะ พร้อมรับทุกสถานการณ์ในแต่ละวันเลยค่ะ ข้อสองนะคะ เป็นการ balance ระหว่างอารมณ์ และสารเคมีในสมองนะคะทำให้เรานะคะรู้สึกสดชื่น แม้จะทำงานหนักก็ตามค่ะ ข้อสามนะคะ ช่วยนะคะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ และเพิ่มการเผาผลาญไขมันค่ะ และข้อสี่นะคะ ยังทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ลดการสูญเสียน้ำในผิวด้วยค่ะ และนี่คือทางเลือกเพื่อสุขภาพ ให้ทุกไลฟ์สไตล์ balance ไปกับ Nutrinal Coffee Americano ค่ะ